นี่คือหลักสูตรก้าวแรกสู่อบต.ปี 2568 ติวเข้มกฎหมายคุณสมบัติผู้ลงสมัครเป็นนายกอบต.และสอบต.หลักสูตรนี้นะครับ ผมออกแบบมาเพื่อผู้ที่สนใจจะลงสมัครเป็นนายกอบต.รวมทั้งสอบต.โดยเฉพาะ เนื้อหานี้นะครับจะเจาะลึกประเด็นที่เกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ปี 2562 เขากำหนดไว้ เพื่อให้ผู้เข้าเรียนสามารถประเมินตัวเองและก็เตรียมความพร้อมได้อย่างถูกต้อง ลดความเสี่ยงในการถูกตัดสิทธิ์ในภายหลังครับ เนื้อหาในหลักสูตรนี้นะครับ ที่คุณลงทะเบียนเรียนมาแล้วจะมีทั้งหมด 4 บทเรียนใหญ่ๆ เรามาดูภาพรวมครับ บทเรียนที่ 1 เราจะมาดูเรื่องของภาพรวมและก็หลักการที่สำคัญ บทเรียนที่ 1.1 ทำไมคุณสมบัติเนี่ยถึงเป็นด่านแรกที่สำคัญที่สุด ผมจะอธิบายความหมายของการตรวจสอบคุณสมบัติตั้งแต่เนิ่นๆ ให้คนที่จะลงสมัครได้รู้และก็เข้าใจครับ ผมจะยกตัวอย่างผู้สมัครที่ถูกตัดสิทธิ์เพราะขาดคุณสมบัติ บทเรียนที่ 1.2 เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ หลักสูตรนี้จะดูเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามครับ บทเรียนที่ 1.3 เราจะมาดูเรื่องความแตกต่างเบื้องต้น ระหว่างนายกอบต.กับสอบต.บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบที่แตกต่างกัน ซึ่งส่งผลต่อคุณสมบัติในการลงสมัครบางประการที่แตกต่างกันนะครับ นายกกับสอบต.เนี่ยคุณสมบัติไม่เหมือนกัน 100% นะครับ บทเรียนที่ 2 เราจะมาเจาะลึกคุณสมบัติของผู้สมัครว่าต้องมีอะไรบ้าง บทเรียนที่ 2.1 คุณสมบัติร่วม พูดง่ายๆก็คือทั้งนายกอบต.และก็สอบต.ต้องมีเหมือนกันนะครับ เช่น สัญชาติไทยโดยการเกิด รวมทั้งภูมิลำเนา เดี๋ยวเราจะได้ลงลึกในรายละเอียดครับ บทเรียนที่ 2.2 ด้านของอายุ สอบต.กับนายกอบต.คุณสมบัติของเรื่องอายุนี้แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดในภายหลังครับ บทเรียนที่ 2.3 คุณสมบัติด้านวุฒิการศึกษา ซึ่งคนที่จะลงนายกอบต.กับคนที่จะลงสอบต.วุฒิการศึกษาไม่เหมือนกันนะครับ บทเรียนที่ 3 เราจะมา checklist ลักษณะต้องห้ามว่าห้ามอะไรบ้าง อะไรคือข้อห้ามผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งทั้งนายกอบต.และสอบต.บางคนคุณสมบัติครบนะครับ แต่ต่อให้คุณมีคุณสมบัติครบ แต่ถ้าตัวบุคคลนั้นมีลักษณะต้องห้ามข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียว ซึ่งลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายมีทั้งหมด 26 ข้อนะครับเดี๋ยวผมจะขยี้ทีละข้อเพื่อให้คุณเข้าใจได้อย่างชัดเจนครับเราจะมาเช็คทีละรายการทีละรายการครับว่า26 ข้อนั้นที่บอกว่าเป็นข้อต้องห้ามคุณเข้าเงื่อนไขหรือไม่โอเคนะครับต่อมาบทเรียนที่ 4 บทสรุปและกรณีศึกษาที่พบบ่อยบทเรียนที่ 4.1 ผมจะทำตารางเปรียบเทียบคุณสมบัติและข้อห้ามของนายกอบต.กับสอบต.เป็นตารางเปรียบเทียบซ้ายขวาให้ดูเลยนะครับบทเรียนที่ 4.2 กับดักเรื่องคุณสมบัติที่เกือบจะครบแล้วแต่ก็ยังสมัครไม่ได้เอ๊ะมันคืออะไรคุณสมบัติที่เกือบจะครบหรือกำลังจะครบต่อมานะครับบทเรียนที่ 4.3 คำถามคำตอบเคลียร์ทุกข้อสงสัยผมจะรวบรวมคำถามที่คาดว่าผู้เรียนนะครับหลักสูตรนี้จะสงสัยแล้วเอามาตอบล่วงหน้าเลยนะครับผมจะแนะนำช่องทางสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพูดง่ายๆก็คือสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดนั่นเองครับผู้ที่ดูแลตรวจสอบและก็รับเรื่องราวร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งครับใครที่สนใจจะสมัครเข้าหลักสูตรนี้สามารถจ่ายเงินลงทะเบียนและเข้าเรียนตามหลักสูตรได้เลยนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ผมลงไว้แล้วคุณสามารถเข้าดูได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณมีอินเทอร์เน็ตครับนอนก็ดูได้อยู่บ้านอยู่ทุ่งนาอยู่บริษัทหรือร้านกาแฟก็ดูได้เพราะเป็นคลิปวิดีโอครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนในหลักสูตรนี้สามารถพิมพ์ข้อความหรือคำถามลงในใต้กล่องวิดีโอได้เลยครับพบกันในคอร์สครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตรนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาบทเรียนที่ 1 ภาพรวมและก็หลักการสำคัญบทเรียนที่ 1.1 ทำไมคุณสมบัติถึงเป็นด่านแรกที่สำคัญที่สุด สวัสดีนะครับผู้ที่จะลงสมัครทุกท่านครับในบทเรียนเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่เปรียบเสมือนรากฐานของการลงสมัครรับเลือกตั้งทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามครับหลายท่านเนี่ยอาจจะมุ่งความสนใจไปที่การทำนโยบายการลงพื้นที่หาเสียงหรือการสร้างทีมงานแต่ผมอยากจะย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับทั้งหมดนั้นจะไม่มีความหมายเลยหากว่าท่านสะดุด ตั้งแต่ด่านแรกนั่นก็คือด่านของคุณสมบัติความสำคัญของการตรวจสอบคุณสมบัติตั้งแต่เนิ่นๆให้ท่านลองนึกภาพตามนะครับการตรวจสอบคุณสมบัตินี่ก็เปรียบเสมือนการตรวจร่างกายของนักกีฬาก่อนที่จะลงแข่งขันกีฬาครับถ้าแพทย์หรือว่าหมอเนี่ยบอกว่าร่างกายคุณมันไม่พร้อมลงแข่งขันทุกอย่างจบ การแข่งขันยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ำเลยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงสำคัญ 1 เป็นเงื่อนไขแบบน็อกเอาท์ครับ คุณสมบัติเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ยืดหยุ่นได้หรือสามารถต่อรองได้นะครับ ถ้าคุณขาดคุณสมบัติข้อ 1 ข้อใด หรือมีลักษณะต้องห้ามแม้เพียงแค่ข้อเดียวนะครับกกต.หรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะตัดสิทธิ์การลงสมัครของคุณทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้นครับ การหาเสียงหรือนโยบายที่ดีเลิศแค่ไหนก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ครับ 2. ปกป้องทรัพยากรอันมีค่าของคุณครับ หากคุณเตรียมตัวไปมากแล้ว แต่เพิ่งมาตรวจสอบว่าตัวเองขาดคุณสมบัติก่อนวันที่จะมาลงสมัครไม่นาน สิ่งที่คุณจะสูญเสียคืออะไรครับ เวลาหลายเดือนหรือเป็นปีที่ใช้ในการเตรียมตัวลงพื้นที่พบปะประชาชน เงินทุนครับ เงินที่ใช้ไปกับการทำป้ายหาเสียงเบื้องต้น การจัดตั้งทีมงานหรือค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆโอ้โหเสียเปล่าครับ ความน่าเชื่อถือครับ การประกาศตัวว่าจะลงสมัครเป็นนายกอบต.รวมทั้งสอบต.แต่ภายหลังต้องมาถอนตัวเพราะขาดคุณสมบัติ ย่อมส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือและก็ภาพลักษณ์ของท่านในการเมืองระยะยาวครับ 3. ป้องกันความเสี่ยงทางด้านกฎหมาย การยื่นสมัครทั้งที่รู้ว่าตัวเองขาดคุณสมบัติอาจนำไปสู่การถูกดำเนินคดี หรือถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองได้ หรือที่เรียกว่าใบดำนั่นแหละครับ 4. สร้างความสบายใจในการหาเสียง เมื่อท่านนะครับเคลียร์เรื่องคุณสมบัติจนมั่นใจแล้ว 100% ท่านจะสามารถทุ่มเทพลังงานและก็สมาธิรวมทั้งเงินด้วยครับ เพื่อไปเกี่ยวกับการหาเสียงได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องมีเรื่องกังวลลึกๆอยู่ในใจ ดังนั้นกฎเหล็กข้อแรกสำหรับผู้ที่คิดจะลงสมัครทุกคนนะครับก็คืออย่าพึ่งหาเสียง ถ้ายังไม่เคลียร์เรื่องคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามก่อนครับ บทเรียนที่ 1.2 ในบทเรียนที่ 1.1 นะครับ เราได้เห็นถึงความสำคัญของคุณสมบัติกันไปแล้ว ในบทเรียนเนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับคู่มือที่เปรียบเสมือนกฎกติกาและแผนที่นำทางสำหรับผู้ที่จะลงสมัครทำงานอยู่ในอบต.ทุกคนครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายที่สุด ผมอยากให้ทุกท่านมองกฎหมาย2ฉบับเหมือนกันดังนี้ครับ ฉบับแรก พรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปี 2562 นี่คือกฎกติกาการแข่งขันครับ ถูกบัญญัติไว้ในกฎหมายตัวนี้ครับ พูดง่ายๆคือกฎกติกาในการลงแข่งขันการเมืองนั่นเองครับ 2. พรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลปี 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดปี 2562 กฎหมายฉบับนี้คือคู่มือการทำงานของนายกรวมทั้งสอบต.ครับ มันจะบอกว่าเมื่อท่านชนะแล้วเข้าไปดำรงตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือว่าสบต.ท่านมีบทบาท ท่านมีหน้าที่ ท่านมีอำนาจข้อไหนบ้าง ไม่ใช่ตามความรู้สึกนะครับ เป็นอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายระบุไว้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละฉบับที่เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนะครับ เราจะเน้นในส่วนนี้นะ ฉบับที่ 1 พรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นปี 2562 นี่คือกฎหมายที่ท่านต้องอ่านเป็นฉบับแรก ก่อนคิดจะทำป้ายหาเสียงด้วยซ้ำครับ เพราะมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยตรง สาระสำคัญที่ผู้สมัครต้องรู้จักกฎหมายฉบับนี้นะครับ หมวดที่ 1 คุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม นี่คือหัวใจสำคัญของคอร์สที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ครับ กฎหมายฉบับนี้คือที่มาของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามทั้งหมดที่เราจะเรียนกันในคอร์สนี้ครับ นี่เป็นกฎหมายหลักที่กกต.ใช้ในการตรวจสอบและก็รับรองผู้สมัครทุกคนครับ หมวดที่ 2 การรับสมัครเลือกตั้ง กฎหมายฉบับนี้จะบอกรายละเอียดทั้งหมดว่าการสมัครต้องทำอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการสมัคร เช่นสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนวุฒิการศึกษาและอื่นๆ 2. ค่าธรรมเนียมเขาจะบอกว่าใช้เท่าไหร่ 3. ขั้นตอนการยื่นใบสมัครที่กกต.ประจำจังหวัดหรือสถานที่นั้นกำหนดเขาจะบอกไว้ครับ หมวดที่ 6 วิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้าม ซึ่งเป็นเรื่องที่โคตรของโคตรสำคัญ นี่คือส่วนที่ผู้สมัครหลายคนพลาดกันบ่อยที่สุดครับ กฎหมายตัวนี้จะกำหนดกรอบวิธีการของการหาเสียงไว้อย่างชัดเจน เช่น ค่าใช้จ่ายในการหาเสียง กฎหมายฉบับนี้จะกำหนดเพดานค่าใช้จ่ายในการที่ผู้สมัครแต่ละคนจะสามารถใช้จ่ายในการหาเสียงครับ ไม่ใช่ว่าใครรวยกว่าจะได้เปรียบนะครับ เพราะกฎหมายเขาห้ามไว้ว่าห้ามใช้เงินในการหาเสียงเกินเท่าไหร่ ทุกคนใช้ได้ไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดครับ ต่อมาข้อห้ามในการหาเสียง เช่นการห้ามจัดมรโหมเช่นห้ามจัดมหรสพจัดงานเลี้ยงหรือให้มีงานเลี้ยงหรือห้ามให้หรือเสนอให้ ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดเพื่อจูงใจในการซื้อเสียงครับ การติดป้ายประกาศเขาก็จะมีการกำหนดขนาดและก็สถานที่ที่สามารถติดตั้งป้ายหาเสียงได้ ต่อมาการหาเสียงแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือสื่อโซเชียลต่างๆนั่นแหละครับจะมีการครอบคลุมวิธีการหาเสียงผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ Facebook TikTok YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโซเชียลนะครับ ที่ 10 บทกำหนดโทษ เขาจะอธิบายบทลงโทษหากมีการกระทำฝ่าฝืนตามกฎหมายฉบับนี้ ซึ่งอาจจะเป็นใบเหลืองใบแดงใบส้มรวมทั้งติดคุกและมีโทษปรับด้วยนะครับ สรุปง่ายๆ กฎหมายเลือกตั้งปี 62 เนี่ยคือกฎกติกาตั้งแต่จุดสตาร์ทจนถึงเส้นชัยของการเลือกตั้ง ใครไม่อ่าน ใครไม่ทำความเข้าใจก็จะลงแข่งขันเหมือนลงโดยไม่รู้จักกฎกติกา มีโอกาสฟาวล์และอาจถูกไล่ออกจากการลงแข่งขันในสนามการเมืองได้ครับ ฉบับที่ 2 ก็คือพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลปี 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดปี 2562 เมื่อท่านได้รับการเลือกตั้งหรือว่าชนะแล้วไม่ว่าจะเป็นนายกหรือว่าสมาชิกสภากฎหมายฉบับนี้จะกลายมาเป็นคู่มือในการทำงานของท่านครับ มันจะบอกว่าองค์กรหรือว่าอบต.ที่ท่านเข้าไปทำงานนั้น มีโครงสร้างและอำนาจหน้าที่อย่างไร ประเด็นหลักที่ท่านต้องรู้คือ 1. โครงสร้างของอบต.มันจะมีฝ่ายบริหารนำโดยนายกอบต.ใช่ไหมครับ มีอำนาจในการบริหารกำหนดนโยบายอนุมัติโครงการต่างๆ และเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในอบต. 2. ฝ่ายนิติบัญญัติหรือว่าฝ่ายสภาอบต.ครับ ก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกสภาอบต.ที่มาจากการเลือกตั้งมีหน้าที่ในการออกข้อบัญญัติของอบต.ซึ่งเปรียบเสมือนกฎหมายที่ใช้ในเขตตำบลนั้นๆ ควบคุมการทำงานของฝ่ายบริหารและที่สำคัญคือพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างข้อบัญญัติงบประมาณประจำปี 2. อำนาจหน้าที่ของอบต.กฎหมายฉบับเนี่ยเขาจะระบุอย่างชัดเจนว่าอบต.มีอำนาจต้องทำอะไรบ้างมีหน้าที่ทำอะไรบ้างเช่นจัดให้มีและบำรุงรักษาทางน้ำทางบกรักษาความสะอาดของท้องถนนการป้องกันและระงับโรคติดต่อการส่งเสริมการพัฒนาสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการบอกตรงๆเลยนะครับณปัจจุบันนี้ทั้งนายกและสอบต.หลายคนครับยังไม่รู้บทบาทอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายยังทำงานแบบไม่ถูกต้องอยู่นะครับและไปกดดันข้าราชการนะครับแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับเพราะท่านไม่ศึกษาเรื่องของอำนาจและหน้าที่ว่านายกมีอำนาจตามกฎหมายอย่างไรบ้างสอบต.มีอำนาจตามกฎหมายอย่างไรบ้างเท่าที่ผมทำงานอยู่ตอนนี้ทำงานตามความรู้สึกคิดว่าตัวเองมีอำนาจคิดว่าตัวเองมีหน้าที่ซึ่งมันไม่ใช่นะครับเพราะท่านอาจจะถูกร้องเรียนร้องทุกข์ต่อหน่วยงานตรวจสอบและท่านอาจจะหงายเงิบจากการได้เป็นนายกหรือหงายเงิบจากการได้เป็นสอบต.ได้ครับเพราะคิดว่าตัวเองมีอำนาจ เรื่องที่ 3 การคลังและก็งบประมาณครับกฎหมายตัวนี้เขาจะอธิบายที่มาของรายได้ของอบต.
ซึ่งมาจากการจัดเก็บภาษีเองในเขตพื้นที่ของตำบลนั้นๆแหละครับ เช่นภาษีโรงเรือนภาษีสิ่งปลูกสร้างอะไรก็แล้วแต่ภาษีที่ดินภาษีป้ายเยอะแยะไปหมดครับ และเงินอุดหนุนจากรัฐบาล ซึ่งจะทำให้ท่านเข้าใจว่านโยบายท่านหาเสียงไว้นั้น จะนำงบประมาณจากส่วนไหนมาทำได้ และทำได้จริงหรือไม่ สรุปง่ายๆ กฎหมายอบตเนี่ยคือแปลนของบ้านที่ชื่อว่าอบต การทำงานของนายกอบตและส.อบตต้องเข้าใจกฎหมายสองฉบับนี้ เพราะเขาจะบอกถึงอำนาจที่คุณทำได้ อันไหนที่กฎหมายไม่ได้ระบุไว้ แล้วคุณไปทำถ้ามีความเสียหาย หรือมีการร้องเรียน คุณจะโดนลงโทษว่าทำไปโดยไม่มีอำนาจครับ